อันนี้จะเป็นรีวิว box set ของน้องเซฟที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Shopee นะ
และที่สำคัญน้องเป็นลูกค้าจากลาว
อุ้ยอ่ะอ่ะอาจจะไม่เป็นไรขนส่งเข้าใจ
โอ้
คิว พี่แต่คุณนะเขาบอกว่าสองต่อสองอ่ะ
มันอิ่มความสุขจนล้นออกปาก
เอาแล้ว เอาแล้ว
โหแบบเจมีนะคะ
ไม่เลยปะ
เนี่ยนะนะชีใต้โห คนเราคนแหลกตัดไปตอนเผ็ดเลยละกัน ว้าวฉ่ำแม่ อืม
เนยอร่อยต้องคิดถึงน้องเนยชับบี้
ขอบคุณน้องเซฟขอบคุณทุกคนมากๆเลย เราตั้งใจทำอ่ะ เรามาเห็นพี่เขามีความสุขอีกทีหนึงเราก็มีความสุขนะ
มันหายเหนื่อยขึ้นมานิดนึง
หายเหนื่อยบ้างไหมลี่
เหนื่อยเท่าเดิมแต่ว่ามันมีความสุขไง
ก็เป็นการพิสูจน์แหละว่าลูกค้าเราได้ของจริง ลูกค้าเราที่อยากได้เนย Chubby ไปกิน อยากได้ Art Toy พวงกุญแจน้องเนยทักแอดมิน
ใช่เลยตรงนี้เลย